เป็นหัวข้อหลวงปู่เทศเทศรังสีปราบพญาภุชงค์นาคราชค่ะ
อ่าครับ
อ่าให้ตาลเล่าเลยไหมคะอาจารย์
เล่าได้เลยครับเล่าได้เลย
ซึ่งตำนานนี้ตาลไม่รู้ว่าเป็นเรื่องจริงหรือว่าเป็นเรื่องแต่งนะคะแต่ว่าขอเล่าให้กับกัลยาณมิตรทุกท่านฟังก่อน
อืม
คือเรื่องนี้นะคะมันย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่อะค่ะวันหนึ่งเนี่ยหลวงปู่เทศเทศรังสีเนี่ยท่านได้มาแวะพักจำพรรษานะคะที่แถววัดหินหมากเป้งจังหวัดหนองคายซึ่งตั้งอยู่ใกล้ๆกับริมแม่น้ำโขงนะคะแล้วในคืนจำพรรษาวันแรกเนี่ยท่านได้นิมิตเห็นองค์พญานาคราชท่านได้นิมิตว่าท่านเนี่ยไปนั่งวิปัสสนาอยู่บนโขดหินนะคะใกล้กับริมแม่น้ำโขงหลังวัดหินผาหมากเป้งนะคะอ่ะวัดหินหมากเป้ง
ครับ วัดหินหมากเป้ง
หินหมาก
อะค่ะ
ครับ
เป้งค่ะอือฮึ
จนกระทั่งตกดึกเนี่ยท่านได้สะดุ้งตื่นขึ้นมา ท่านเนี่ยได้เห็นพญางูใหญ่อะค่ะผุดขึ้นมาจากแม่น้ำโขงลักษณะน่ะตัวเท่ากับลำตาลเลยมีหงอนสีแดงนะคะแล้วองค์พญานาคราชองค์นั้นเนี่ยก็ได้เลื้อยขึ้นมาพันรอบตัวท่านนะคะ
ครับ
ซึ่งองค์หลวงปู่เทศท่านก็ได้พูดในนิมิตว่าท่านเป็นใครทำไมถึงมาพันรอบตัวเราพญานาคราชองค์นั้นก็บอกว่าข้าเนี่ยคือองค์ภุชงค์นาคราชค่ะ
ครับ
แล้วองค์ภุชงค์นาคราชท่านก็คุยกับหลวงปู่เทศว่าแล้วทำไมท่านถึงมาอยู่ที่นี่ท่านไม่รู้หรอว่าที่นี่เนี่ยมันเป็นที่ของเราซึ่งองค์หลวงปู่เทศท่านก็ไม่รู้อะค่ะท่านก็คิดว่าเออบริเวณนี้มันเย็นสบายเหมาะแก่การวิปัสสนาท่านก็เลยมานั่งวิปัสสนาอยู่ตรงนี้นะคะซึ่งองค์ภุชงค์นาคราชเนี่ยท่านก็เลยบอกว่าการที่ท่านล่วงล้ำเข้ามาในเขตแดนของเราเนี่ยถือว่าท่านน่ะทำผิดเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านต้องขอขมาเราเราถึงจะแบบหายโกรธท่านนะคะ
อืมค่ะ
แล้วหลวงปู่เทศเนี่ยท่านก็บอกว่าท่านทำอย่างนั้นไม่ได้หรอกเพราะตัวท่านเองเนี่ยเป็นพระอริยสงฆ์เป็นพระสงฆ์จะให้มาขอขมาพญานาคราชมันเป็นไปไม่ได้เพราะพญานาคน่ะครึ่งนึงเนี่ยเป็นเทพก็จริงแต่ว่าอีกครึ่งนึงเนี่ยเป็นสัตว์เดรัจฉาน
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
อ่าเมื่อได้ฟังดังนั้นนะคะองค์ภุชงค์นาคราชท่านก็โกรธเป็นทวีคูณเลยค่ะท่านก็บอกว่า เนี่ยองค์หลวงปู่เทศท่านไม่รู้จริงๆหรอกว่าพญานาคราชเนี่ยมีพิษร้ายแรงถ้าเราพ่นพิษใส่ท่านท่านจะถึงแก่ชีวิตได้เลยนะคะอ่าเมื่อพูดอย่างนั้นจบแล้วปุ๊บเนี่ยองค์หลวงปู่เทศก็เลยตอบกลับไปว่าถ้าท่านน่ะทำอันตรายเราเนี่ยต่อแต่นี้เป็นต้นไปท่านจะไม่สามารถอยู่ที่แม่น้ำโขงนี้ได้แล้วเพราะว่าแม่น้ำในแม่น้ำโขงจะกลายเป็นน้ำร้อนและน้ำเดือดจนท่านไม่สามารถอาศัยได้ถ้าท่านไม่เชื่อเนี่ยท่านลองเอาหางของท่านจุ่มลงไปในแม่น้ำดูสิอ่าเมื่อได้ฟังดังนั้นนะคะองค์ภุชงค์นาคราชเนี่ยท่านก็เลยเอาหางจุ่มลงไปปรากฏว่าน้ำในแม่น้ำโขงเนี่ยเดือดจัดมากๆจนท่านแบบโอ้โหกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดอะค่ะท่านก็เลยถามหลวงปู่เทศว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมแม่น้ำโขงมันถึงร้อนขนาดนี้หลวงปู่เทศก็เลยตอบกลับไปว่าก็ท่านน่ะกล่าวล่วงเกินสงฆ์พระแม่คงคาเนี่ยท่านก็เลยโกรธอะค่ะนับจากนี้ท่านไม่สามารถจะอยู่ที่นี่ได้แล้วนะนอกจากท่านเนี่ยจะมาขออโหสิกรรมจากเราอ่า
ค่ะ
เมื่อได้ฟังดังนั้นองค์ภุชงค์นาคราชท่านก็ไม่มีทางเลือกเนาะท่านก็เลยแปลงพระวรกายจากพญานาคราชมาเป็นมนุษย์แล้วก็ก้มลงกราบขอขมาองค์หลวงปู่เทศค่ะและหลวงปู่เทศเนี่ยท่านก็ได้เทศสั่งสอนองค์ภุชงค์นาคราชเกี่ยวกับเรื่องมิจฉาทิฏฐิแล้วคือแล้วก็เรื่องการทำความดีต่างๆนะคะเมื่อได้ฟังดังนั้นเนี่ยองค์ภุชงค์นาคราชท่านก็สัญญากับองค์หลวงปู่เทศว่านับแต่นี้เป็นต้นไปเนี่ยท่านจะไม่รังแกใครแล้ว
ค่ะอือฮึ
ครับ
ค่ะ
อื
อาจารย์มีความ
อืม
ม
คิดเห็นเกี่ยวกับตำนานนี้ยังไงบ้างคะ
อืม
ครับก็ถือว่าถือว่าเป็นตำนานที่ดีอย่างน้อยนะครับอ่า
ค่ะ
มันก็มีเหตุและผล
มีเหตุและ
ใช่ค่ะ
อ่
ผลแล้วก็
ใช่
า
ทำให้ให้รู้ว่าไม่ควรล่วงเกินพระอริยเจ้า
อืมใช่ค่ะ
อืม
ทั้งต่อหน้าและลับหลัง
ค่ะ
นะครับทั้งด้วยกายวาจาใจแม้กระทั่งพระแม่คงคาเนี่ยก็ก
ค่ะ
อืม
็ยังพิโรธ
ใช่แล้วค่ะ
นะครับแต่ทีเนี้ยถ้าเรามาวิเคราะห์กันหนึ่ง
ค่ะ อืม
นะครับแม่น้ำโขงเขตตรงนั้นเนี่ย เป็นเขตการปกครองขององค์นาคาธิบดีศรีสุทโธวิสุทธิเทวานาคราชเจ้านะครับการที่องค์ภุชงค์จะอยู่ได้เนี่ยก็เป็นเหมือนแค่แขกรับเชิญหรือว่ามาบำเพ็ญบารมี
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับสองมีอมาตย์ ขององค์ องค์ปู่ศรีสุทโธเนี่ยคอยเฝ้าอยู่ทั้งหกพระองค์นะครับตามลุ่มแม่น้ำโขงตามเขตต่างๆยากที่องค์พญานาคราชพระองค์ใดจะมาสำแดงฤทธิเดชต่อพระอริยเจ้าได้แบบนี้
ค่ะ
ใช่
นะครับ
อืมค่ะ
แล้วค่ะ
อ่า
อาจารย์
อืม
พญานาคองค์นั้นต้องเป็นพญานาคราชที่ไม่ใช่องค์ภุชงค์เจ้าวิสุทธิเทวา
ค่ะ
ค่ะอาจารย์
จะไม่ใช่องค์ ไม่ใช่องค์ภุชงค์แน่นอนนะครับเพราะว่า
ค่ะ
หลังจากเกิดพระพุทธศาสนาแล้วเนี่ยระดับองค์ปู่ภุชงค์
ใช่ค่ะ <chuckles>
จะไม่จะไม่มาแบบนี้ท่านลงมา
ใช่ไหมคะ
ใช่
ทำนุ
อาจารย์
ค่ะ
บำรุงพระพุทธศาสนาช่วยสร้างวัด
อืม
อืมค่ะ
วาอารามช่วยพระสงฆ์องค์เจ้าท่านคงไม่ใช่มิจฉาทิฏฐิแบบนี้ท่านบำเพ็ญผ่านศีลระดับพระอริยเจ้าเนี่ยอยู่ชั้นพรหมแล้ว
ค่ะ
อืม
นะครับ
ค่ะ
พญานาคพระองค์นั้นเนี่ยแอบอ้างตนเอง
อื
อืม
ม
เป็นไปได้ค่ะอาจารย์
แอบอ้างตนเองแอบอ้างตนเองว่าเป็นพญาภุชงค์นาคราชนะครับเหมือนหลายๆคนบอกว่าพ่อข้าเป็นนายพล
ค่ะ อืมค่ะ
อ่า
ค่ะ
นี่แล้วก็มีรูปร่างหน้าตาเหมือนไงหงอนสีแดงองค์สีแดง
ค่ะ
ค่ะ
คล้ายองค์ภุชงค์นาคราช
อืมค่ะ
ค่ะ
แอบอ้างนะครับหรือชื่อเหมือนแต่คิดว่าแอบอ้าง เป็นไปไม่ได้ที่เจ้าปู่ภุชงค์นาคราชเนี่ยนะครับหรือว่าท้าวภุชงค์นาคราชนะครับนาคาธิบดีภุชงค์วิสุทธิเทวาเป็นคนที่ถ้าภาษาจีนเขาเรียกว่าบ่อตัวบ่อสวยไม่รู้จักเด็กรู้จักผู้ใหญ่
ค่ะ <chuckles> ค่ะใช่
ค่ะ
นะหรือ
เลยค่ะอาจารย์ <chuckles>
เอ่อเป็นคนที่เป็นพระองค์ที่วางตัวแบบนั้นท่านเป็นบรมครู
ใช่ค่ะ
อืม
ที่คอยสั่งสอนให้ทุกคนเนี่ยอยู่ในศีลในธรรม
อาจารย์ ใช่ค่ะ
นะครับ พญานาคราชเนี่ยมีแบบมิจฉาทิฏฐิคือไม่นับถือพระพุทธศาสนา
อืม ค่ะ
อืมค่ะ
นะครับกับสัมมาทิฏฐิที่นับถือพระพุทธศาสนาพวกมิจฉาทิฏฐิเนี่ยจะโกหกก็โกหกได้จะแอบอ้างก็แอบอ้างได้ไม่กลัวผิดศีลไม่กลัวผิดธรรมนะครับอย่างเช่นตำนานพญานาคในถ้ำเชียงดาวเห็นไหม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
และแอบอ้างได้หมดบางทีไม่ใช่นาคเป็นเปรตก็อ้างว่าเป็นนาค
อืม ค่ะ
อืม
เป็นเปรตงู
ใช่ไหมคะ
อืม
เป็นเปรตนาค
ค่ะ
อืม
นะครับเป็น พญางูก็แอบแอบอ้างตัวเองว่าเป็นนาคก็มีนะครับเพิ่งมีฤทธิ์ได้กระเปาะเดียวก็แอบอ้างว่ามีฤทธิ์เทียมฟ้า
ค่ะ อืม ค่ะ
หลอกให้คนบูชาให้คนมายอมรับเป็นร่างให้เป็นร่างทรงแล้วไปอ้างว่าเป็นองค์อนัน
ค่ะ
อืม
ตะเป็นเจ้าปู่ศรีสุทโธเป็นนู่นเป็นนี่นะครับ
ค่ะ
มันไม่ใช่
ซึ่งตาลก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันว่าไม่น่าจะใช่เพราะว่า
ค่ะ
องค์ภุชงค์นาคราชเนี่ยท่านบำเพ็ญเป็นพระฤาษีอยู่ชั้นพรหมอ่ะ
อืม
อยู่ดีท่านจะมาเป็นพญานาคราชที่แบบดุร้ายมีมิจฉาทิฏฐิอย่างนี้ได้ยังไงนะคะ
ครับหลวงปู่ท่านไม่
ค่ะ
อืม
มุสาอยู่แล้วระดับหลวงปู่เทพท่านนะครับท่าน่เป็นพระอริยเจ้าแต่ว่าองค์พญานาคตนนั้นละกันตอนนี้ท่านอาจจะบำเพ็ญได้ระดับกว่านั้นละ
ใช่ค่ะ ใช ค่ะ ค่ะ ค่ะเพราะว่านานแล้วเนาะอาจารย์อืม
นะแต่ตอนนั้นท่านแอบอ้างองค์ภุชงค์แอบอ้างชื่อ
ใช่ค่ะ
นะครับไม่ใช่องค์ภุชงค์แน่นอน
ค่ะ
แล้ว
นะครับ
จะพอเป็นไปได้ไหมคะว่าตอนนั้นน่ะเรื่องราวเนี้ยค่ะคือพระพุทธศาสนาเกิดขึ้นแล้วมันยิ่งเป็นไปได้ยาก
ครับ
ใช่ปีสองสี่
เลย
เป็นไป
เก้า
ใช
ได้ยาก
สี่เองใช่ค่ะ
่
สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ปีแล้วเป็นไปไม่ได้ที่
ใช่ค่ะ
เพราะพุทธศาสนาเกิดขึ้นแล้ว
ที่ ใช่องค์ภุชงค์ท่านบำเพ็ญไปถึงไหนแล้วนะครับก็
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เป็นการแอบอ้างชื่อท่านชื่อเหมือนแต่คิดว่าแอบอ้างชื่อท่านแล้วมาอวดอ้างบารมีกับหลวงปู่ท่าน
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
มากกว่า
อืม
นะครับอ่าซึ่งเจ้าปู่ภุชงค์โอ้โหฤทธิ์ท่านเยอะแล้วท่านไม่มาทำตัวแบบนี้แล้วท่านเป็นพญานาคราชที่เอ่อเป็นบรมครูอ่ะคนเป็นครูอ่ะไม่ไม่ทำตัวแบบนี้อยู่แล้วแค่เห็นลูกศิษย์ตัวเองทำแบบนั้นสั่งสอนด้วยซ้ำ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่
และตัวเองจะไปทำแบบนั้นมันเป็นไปไม่ได้นะครับ
ใช่ คือมันเหมือนนักเลงเนาะอาจารย์เนาะ
อืม
ใช่ใช่ใช่เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับก็เป็นพญานาคราชที่เป็นมิจฉาทิฏฐินั่นแหละ
ค่ะ ค่ะ
นะครับเนาะก็เป็นตำนานที่สนุกแล้วก็บอกให้เรารู้ว่าจงอย่าอวดดี
สนุกสนุกมาก
ใช่ใช่ค่ะ
อ่าจงอย่าอวดดีจงเอ่อเคารพพระรัตนตรัย